สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Fire Red ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ที่ว่าเราจะมาตียิม2แต่ว่ายิม2นี่เวลมันจะ นำเรามากเลย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะไปสู้กับกรีนก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะเข้าจักรยานก่อนดีกว่า โอเค จักรยาน โอ้โห ราคาอะไรเนี่ยตั้งเป็นล้านเลย โอเคครับ ไปเอาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมไล่คุยทีละคนก่อนนะ เพราะว่า ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันต้องทำไงต่อ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คตัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปสู้กับกรีนเลยดีกว่า ทีจอร์จ Metal Claw Fast Attack Mega Punch โอเค ถือว่า อุ๊ยเฟงเมกาเมเขายังไม่ร่างสองแล้วเนี่ย โอ้โหงี้ก็บานเจี๊ยบสิ เมกาพันสองที เรียบร้อย ล่วงไปอย่างไว เดี๋ยวผมส่งเป็นนิโดรันมาดีกว่า ว่าจะเก็บเวลซะหน่อย พลิกไป พลิกอีก เราจะ teleport ไปไหนเนี่ย พลิกต่อไป พลิกอีกทีหนึ่งเรียบร้อย ไม่เปลี่ยน เฮ้ย ส่งไปทางตัตต้ามา ลด defense เราพลิกไป เฮ้ย ลด defense เรา2รอบเลยเหรอ อุ้ย เรียบร้อยเลย เจอลด2รอบที Quick Attack ตาย เฮ้ย ไม่นะ เราจะเจอ เจ้าหนูนี้มันพลังแฝงใส่แล้วเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ใส่เป็นแอมเบิล เรียบร้อยครับ ติดขีด โอเค โอเค เฮ้ย เอากลับมาทำไมน่ะ อ๋อ มีส่งของมาให้ เมื่อกี้มันคืออะไรนะ Farm Chicken เหรอ เดี๋ยวผมเช็คอีกรอบหนึ่งนะ Flame Chicken ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวผมไป เติมยาสักก่อนละกัน เพื่อความแน่ใจเดี๋ยวผมเช็คตัวอีกทีหนึ่ง โอเค มา ได้เวลาฟาร์มเวลยาวๆครับ เป็นคันตูปี้มา นิโดรันพลิกไป สติงช็อต ลด speed เรา เป็นไงล่ะเจอติดพิษไปซิ วันนี้เสียงผมอาจจะแหบๆหน่อยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้จะ ไม่ค่อยสบายยังไงไม่รู้เลยเสียงแบบมาหายๆมาก บางทีก็เสียงดังบางทีก็แบบ เสียงแหบ สงสัยต้องซื้อยาอมมากินหน่อยละ ไปพลิกต่อไป โอ้แล้วมันเพิ่มแต่ defense อย่างเดียวเลยเราจะตีเข้าไหมล่ะเนี่ย พลิกอีก เรียบร้อย โอ้แล้วเขาเพิ่มแต่ defense อย่างเดียวเลยพลิก พลิกอีก เฮ้ยโอเคแล้วตัวนี้ผมว่าน่าจะ ตายไปอยู่เรียบร้อยพลิกทีหนึ่งนี่เราไม่ติดพิษหรอกนะนายเรียบร้อย โอเคครับผมว่าหลังจากนี้มันก็น่าจะเป็นการฟาร์มแบบอย่างนี้วนไปอีกหลายคนอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะตัดเป็นแบบฉากๆแล้วกันเพราะว่าเป็นแบบจะได้แบบมีเหมือนเนื้อหาสำคัญเนาะเพราะอันนี้ไม่เป็นเหมือนช่วงฟาร์มเลย คนดูอาจจะเบื่อได้ โอเคเดี๋ยวผม time skip ไปเลยแล้วกัน วับ ระหว่างที่ผม time skip ไปเนี่ยผมกลับมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ประมาณ 3-4 รอบได้เลยโอ้ถ้าเกิดว่าคนดูเห็นนี่คือแบบว่า นึกว่าผมเอาภาพเก่ามาฉายวนซ้ำใหม่นะครับเดินขึ้นเดินลงอยู่อย่างนี้แหละ คนยังไม่หมดสักที หรือเป็นเพราะว่าเราเอาตัวฟาร์มผิดตัวนะ เอ้าเฮ้ยนี่มันแก๊งล็อกเก็ตปลอมตัวนี่หว่า แล้วผมได้ double kick ไปแล้วแต่ทำไมมันเบาแท้ พลิกไป พลิกอีก นี่เราไม่ติดพิษหรอกนะนายพลิกไป เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นมังกี้มามั่งดีกว่ามังกี้ผมยังเวล11อยู่เลย ใส่เป็นเฮ้ย ติดมึน โอเคครับเปลี่ยนตัวเลยให้มึนมันหายไป แล้วผมใส่เป็นแอมเบิล เรียบร้อยแก๊งล็อกเก็ตก็ไม่ไหวกับเรานะเนี่ย โอ้โหยังมีการฟาร์มมาราธอนแบบนี้อีกแล้วเนี่ย โอเคครับเพราะงั้นก็ อีกทีหนึ่งปุ๊บ ตอนนี้ผมก็สู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมา ทำภารกิจต่อ โอเคบ้านหลังนี้รู้สึกว่าเราต้องไปคุยกับ ตัวนี้มั้งถ้าเกิดว่าเขาจะเป็นคนมั้งแล้วไปทำการทดลองแบบนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง <laughs> อยู่คนเดียวด้วย นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราขึ้นมานี้จะได้กลับเป็นคนไหมนะ เฮ้ยนายผมช่วยคุณนายไว้นะเราขอของรางวัลตอบแทนสิเอาไปเลยเรือลำนึง ขอบคุณครับ โอเคละเสร็จแล้วไป พอเสร็จภารกิจนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็น่าจะฟาร์มอย่างนี้วนไปอีกนะครับ คนดูอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมตัดกลับมาผมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือระหว่างที่ ผมลองไป สู้กับยิม2ดูนะครับตามที่ข่าวลือเขาว่ากันก็คือแพ้3รอบผมก็เลยโอเค <laughs> อันไหนที่มันดูไม่ดีเราก็เอาออกดีกว่า หลังจากนี้ผมก็น่าจะไปฟาร์มเมืองอื่นเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าเวล25มันจะไม่พออ่ะผมสู้ไอ้ตัวสุดท้ายมันไม่ชนะสักทีหนึ่ง แต่เหมือนแบบว่ามันไม่ค่อยติดคีย์อย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมมาฟาร์มใหม่ดีกว่า จะทำให้เราดูแย่แต่คนดูไม่ได้เห็นเราหรอกเพราะเราเอาออก โอเคครับไปลุยกันต่อ อุ๊ยเจอเนียสด้วย แอมโบ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมกะว่าผมจะจับเนียสมาหน่อยนะครับเพราะว่า เผื่อบางทีจะเอาเนียสไปเรียนท่าคัดนะแต่ว่าทำไมเราไม่จับเวล14วะไม่เป็นไร เวล10ก็ได้แล้วติดด้วย โอเค ฟาร์มกันต่อ แอมโบ ถือว่าได้เวลดีเลยนะครับเนี่ยได้เวล160เลย เวกาพัน ทำไมเนี้ยเราให้น้อยจัง138แอมโบ ตัวนี้ให้ตั้ง178เฮ้ยมาตรฐานอยู่ไหน โอเคแหละบ้านหลังนี้คืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เนี่ยจะเป็นที่ฟาร์มเวล งั้นเดี๋ยวผม ฝากบัตเตอร์ฟลายดีกว่าให้บัตเตอร์ฟรีให้เขาดีกว่า เก็บเวลหน่อยแล้วเดี๋ยวผมก็ไปเอา เนียดเหมียวเหมา เอ๊ะกดผิด เผื่อบางทีผมได้คัดเร็วนะผมก็จะได้ใส่เนียดเลย โอเคละ อันนี้คือเขาขอตัวเราใช่ไหมหรือว่าไงนะผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทางนี้ไปไม่ได้แล้วโอเคเราคงต้อง ลอดใต้เมืองไปแล้วแหละ วิ่งแบบยาวๆ โอเค ไปครับได้เวลาฟาร์มข้างเมือง พี่จอร์จด้วย15อุ้ยถือว่าเป็นการฟาร์มชั้นดี เลเวล10เหรอแอมเบิล โอเคแหละได้เวลาฟาร์มกับคนละ บัตเตอร์ฟรี เมกะพลัน โอ้ยติดมึนเปลี่ยนตัวแป๊บ ไปเลยมังกี้เอ้ยไม่ใช่ไปเลยนิโดรัสฉันเลือกนาย พูดผิดๆถูกๆไปแล้วผมตอนนี้ลนลกลักมากเลย หรือเป็นเพราะเราตื่นเช้านะ เอาละผมก็สลับกลับโอ้โหยังมึนอยู่อีกโอเคไม่เป็นไร มึนก็สู้ โอเคแล้วหู240จนจังเฮ้ยทำไมเขาไม่ให้เราสู้2คนนะผมอยากสู้แบบ battle แบบ battle คู่มากเลยอ่ะมันจะได้แบบมัดรวมกันมาอย่างเงี้ย โอเคจัดไปแต่ว่าชิมิกามิเขานี้ก็เกือบเอาเราตายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย400ถือว่าไม่แย่ครับ ลัตตาต้าเวล16เมกะพลันเรียบร้อย พิกาชูเมกะพลันเรียบร้อย ไอ้คนนี้ด้วยไหม โห3ตัว โหนี่ easy เลยเมกะพลันป่ะ ไม่เปลี่ยน เป็นเมทัลคลอ ไม่เปลี่ยน แล้วก็คาโตปี้ก็เป็นแอมโบเรียบร้อยครับ จุกจุก192 บาทโอเคแหละ ไปไหนต่อดี เอ้ย แล้วผมจะมาทำไมทางนี้วะเนี่ย โอเคแล้วเดี๋ยวผมลงไปเมืองล่างเลยแล้วกัน ไปแวะเวียนหน่อย เขาเรียกว่าแอบ spoil คลิปหน้า โอเคแหละเอ้ยไม่โอ้ยผมอยากฟู่ฟองคนนะ พี่จอนได้16เหรอ ไอ้ขนามือแล้วหรอก โอ้โหพี่จอยไป6 3ตัว นี่เลี้ยงกันมาแบบเท่าเทียมหรือเปล่าเนี่ย โอเคล่ะ คอร์สกราว อ่านว่าอะไรนะสคอร์สเหรอ เรียบร้อยสคอร์สแคท วินันตาตาเวล2ล่าง2วิ ตามจริงปกติ speed มันเริ่มต้นนี้ถ้าบอทมันใช้เป็น Quick Attack เนี่ยผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ตีก่อนก็ถือว่าโชคดีไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมคุยกับคนนี้สักแป๊บหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดบ้านหลังนี้เขาจะให้เบ็ดตกปลาเรามามั้งคันเล็กนะ ถูกต้อง แม่ไม่ได้เล่นนานความทรงจำก็ยังดีอยู่ โอเคลุง ทางไปทางเรือไปทางไหนอ่ะ ผมอยากเห็นเรือ ลุงใช่ทางนี้หรือเปล่า นั่นแหละลงไปข้างล่างนะหนู โอเคครับ เฮ้ย นี่หนูให้อะไรเราเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่น่าใช่ละ อยู่กันเป็นครอบครัวเลย นี่คือยิมต่อไปที่เราต้องสู้นะ แต่เราไม่มีคลาส ไม่มีคลาสซึ่ง โอเคละ โอ้ ผมอยากเห็นลุงอ่ะ เอ้ย ผมมี เอ้ย ไม่ใช่ ผมอยากเห็นลุง ผมอยากเห็นเรือ ผมมีตั๋วแล้วนะ โอ้ ไม่ให้ผมไปอีก ใจร้ายใจดำจริงๆ มาแล้วผมซื้อ Super Potion 1หน่อย Antidote 1 Paralyze 1โอเค ยังแล้วกัน ไป ได้เวลากลับเมืองกันครับผม นี่ผมมีซิกแซก ซิกแซก เอาละ <laughs> ถึงเวลาแก้แค้นแล้ว ถึงแม้คนดูจะไม่เห็นแต่ผมน่ะ ตายกับมันไป 2-3 รอบแล้ว กับไอ้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ายิมน้ำเนี่ย โหดสมคำล่ำลือจริงๆ หรือเราอ่อนก็ไม่รู้นะ <laughs> ดูของแป๊บหนึ่ง มีอะไรไอเทมอะไรใส่ไหมนะ โอเคแหละ ไม่ต้องหรอก ของเดิมๆมันก็ดีอยู่ละ นี่ โอเค เดี๋ยวผมคุยกับคุณลุงนี่อีกสักรอบละกัน เผื่อเขาจะให้อะไรเรามา ไม่เห็นมีเลยเลย ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าผมจะฟาร์มมันอีกสักเวลดีไหม เพราะว่า28เหมือนมันจะไม่พอ <laughs> เพื่อความชัวร์ต้อง29แต่ว่าไม่เห็นมีใครให้คัดเราเลยอะแล้วเราจะไปเอาคัดจากไหนล่ะเนี่ย ไอ้หนู พี่สาวคะ คัดที่ไหนคะ ไม่รู้ค่ะ อุ้ยทำไมเสียงเข้มจัง โอเคละ line up ทีมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ละ เพื่อความชัวร์อีกทีนึง <laughs> ต่อไปก็จะเป็นสูตรลับของผมเลยนะครับ สมัยเล่นเกมบอยก็คือกด save เพราะว่าเวลาผมเล่นเกมบอยเนี่ยสมัยก่อนคือถ้าเวลาเราแพ้ใช่ไหมครับ เราจะเสียตังค์ด้วยอะไรด้วย ผมก็เลย save ไว้ แล้วพอเราแพ้ปุ๊บแล้วผมก็ถอดแผ่นออก แล้วพอถอดแผ่นเสร็จผมก็กลับมาเสียบใหม่ save มันก็จะกลับมาที่เดิม มันก็เล่นวนอยู่อย่างเงี้ย อันไหนแพ้ชนะคือยังไงแล้วก็ แบบมันเสียตังค์มันแพงมากเลยอ่ะ หมายถึงว่าเงินในเกมอะนะ แต่แบบว่าเราก็ฟาร์มมาตั้งนานใช่ไหมกว่าจะได้ตังค์มาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเราเสียเครดิตด้วย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ยอม มาละ โอเค โห ปิกาชูผมบาดเจ็บสาหัสมากเลย แต่ไม่เป็นไร เราไม่หยองอยู่แล้ว ลด defense แล้วเหรอ ไม่ได้ Mega Punch สแคท ผมเรียกมันว่าสแคทแล้วกัน <laughs> เรียกตามภาษาผมเลยนะ โอเคแหละ เดี๋ยวผมกลับไปหิวเลือดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาลันตัตต้าไปแทน เนียสเหมียวงาวหน่อยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวผมขอฟาร์มอีกสักเวลแล้วกัน ผมไม่ชัวร์ ผมรู้สึกแบบว่า มันเอาผมตายแน่เลย ถ้าเกิด <laughs> แบบว่าผมไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย อะไรผมลองจับเนี่ย นึก เอ๊ะ ไม่เคยได้เลยตัวนี้ มาละ สักเวล29แล้วกันครับ แอมโบ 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 เรียบร้อย ให้เวลเราน้อยจัง เดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มข้างล่างหน่อยดีกว่า จะ อะไรมันจะตกหลุมมา2รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมโลกอะไรอ่ะ หรือแพ้เยอะเกินจนตัวเองโลกนะ <laughs> มาละ ได้เวลาฟาร์มเวลจอร์จฉันเลือกนายแอมเบิล แอมเบิล ขึ้นเวลยากเหมือนกันนะเนี่ย แอมเบิล เมทัลคลอ เอาละโอ้โหหลังจากเราได้เวล19แล้วครับทีนี้ก็บัดนี้ก็ถึงเวลาละที่เราจะไปแก้แค้นกัน เจ้ายิม2เจ้ามารอดแน่ ฮะเพื่อความชัวร์ <laughs> save อีกรอบหนึ่งแพ้บ่อยเกิน <laughs> มาละ นัสวิคัง เธอน่ะได้แพ้ฉันไปละ นี่เลยผมเมกะพันโอ้โหมาถึงก็มิดเลยนี่ทำไมเราไม่มีดวงเลยวะเนี่ยติดครั้งหนึ่งมีขีด้วย โอ้โหแล้วไฟ super potion ไป วิ ไอตัวนี้ถ้ามันใช้ super potion แล้วตัวที่2มันจะใช้หรือเปล่านะ เอาละ Mega Punch เฮือครึ่งหลอด Mega Punch โอเคเฮือตาย มันเหลือแค่ติดเดียวแล้วป้าคือชูเรา เอาเลยลูกพ่อโอ้โหเรียบร้อยทีเดียวตาย ต่อไปก็เป็นนิโดคิง โอ้โห Water Punch อีกแล้ว Water Pulse double kick ไม่ตายโอ้โหเรียบร้อยแล้ววิผมมีอยู่พลังแฝงตัวหนึ่ง Quick Attack เรียบร้อยครับ ดวงก็ถือว่าเป็นฝีมืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นไงล่ะเจอหนูนาเราแทะเข้าไปล่างสองก็ล่างสองเถอะ ฮึฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับ โอ้โหกว่าผมจะ <laughs> สู้ชนะมาถึงตรงนี้ได้นี่คือแบบผมแพ้ลบเฟซแพ้ลบเฟซมาเป็น10กว่ารอบเลย ในที่สุดเราก็ผ่านยิม ผมไม่รู้ว่าเรียกว่ายิม2หรือเปล่าอะยิมน้ำแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าเราก็จะไปตะลุยยิมด้านล่างกันนะครับแล้วก็ไปหาคัดกันด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ